ได้หมดได้หมดอย่างเงี้ยได้หมดผมได้หมดผมได้หมดบอกเลยบอกเลยผมได้หมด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  ผมได้หมด พอคิว บึ้มบึ้มคือลือ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Hero52 ครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Laville ครับ ก็ Laville ก็เป็นฮีโร่ที่เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เป็น carry แล้วกันที่ว่าเขานิยมนำมาเล่นในส่วนไม่ว่าจะเป็น jungle หรือว่ายืนเลน แต่ตอนแรกๆที่เข้ามาเนี่ยเล่น jungle ที่เขาจัดว่าโกงมาก แต่หลังจากที่เขาทำการ nerf ไป nerf ในส่วนของตัวเนี้ยในส่วนของ passive เนี่ย คือมันจะสร้างความเสียหายใส่ monster ทั่วไปเบาลง 40% ก็คือ monster ป่าเนี่ยทั่วไปเบาลง 1,100ก็ทำได้แค่ 400 ก็ค่อนข้างเยอะอะช่วงแรกนี่ก็ยิง ร้อยนิดๆร้อยนิดกว่าจะตายก็นานอยู่ทำให้เขาฟาร์มช้าพอสมควรต้องมีคนช่วยฟาร์ม ซึ่ง passive ของเขาเนี่ยก็คือทุกครั้งที่โจมตีโดนเป้าหมายอะ Laville จะสะสมการยิงสูงสุด 3 ครั้ง และแต่ละครั้งจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 10% ก็ 3 ครั้งก็ 30 และ เมื่อครบ 3 ครั้งเขาก็เข้าสู่โหมด Lucky Star เป็นเวลา 3 วิ โดยทำให้การโจมตีปกติยิงกระสุน 3 นัด แต่ละนัดสร้างความเสียหายเพียง 40% ซึ่งมัน combo กับไอ้ skill หนึ่งของเขา Light Chaser นะ ปุ๊บทีเนี้ย อันเนี้ย มันจะเพิ่มให้เป็น 3 เป้าหมาย ยิงกระสุน 3 นัด 3 นัด 3 เป้าหมาย นึกออกป่ะ 9 นัดอะแต่ละครั้งก็จะสร้างความเสียหายกายภาพเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปรายละเอียดผมไม่พูดแล้วกัน เพราะว่ามันปลีกย่อยตามเลเวลนะ ก็เพิ่มขึ้นก็ดูเอา แต่จะพูดถึงการใช้งานจริงๆ ก็คือว่า skill เนี้ยมันจะยิงเบาลง 40% เหมือนกัน พร้อมกับสร้างความเสียหาย 50% สำหรับศัตรูที่ไม่ใช่เป้าหมายหลัก ก็คือเรายิงตัวเนี้ยอีก 2 ตัวข้างๆเนี้ยก็โดนไป แต่ว่าโดนแรงกว่าตัวหลัก แล้วก็ skill 2ของเขาครับ skill Mighty Shield skill เนี้ยตอนแรกอะวิ่งเร็วตั้ง 80% แล้วนะ พอใช้ปุ๊บเขาจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ตัวเอง 60% 1.5 วิ ซึ่งตอนแรกมัน 80% นะ ถ้าผมจำไม่ผิดก่อนที่เขาจะ nerf ไปใน patch ที่เพิ่งผ่านมา แล้วก็ การโจมตีปกติภายใน 3 วินาที หลังจากที่กด skill นี้จะทำให้ศัตรูวิ่งช้าลงก็คือ 30% ก็พอก็ใช้ได้อยู่นะ ก็คือเราได้ไล่ยิงได้ไขอยู่ เป็นเวลา 2 วินาที นอกจากนี้ภายใน 1.5 วินาทีเขาได้รับโล่ป้องกัน effect skill 1 ครั้ง ป้องกัน effect skill 1 ครั้ง แล้วก็หากป้องกันสำเร็จเขาจะเป็นอมตะช่วงเวลาสั้นๆ ก็คือหลังจากเราโดน skill ปุ๊บเราก็เป็นอมตะแป๊บเดียว แต่แม่งแป๊บเดียวจริงๆ ใช้ยากจัด แต่ถ้าคนที่เล่นช่ำๆนะ กดปั๊บปั๊บจังหวะพอดีแม่งไม่โดน damage เว้ย ซึ่งอันเนี้ยคือทีเด็ดไอท่อนหลังเนี่ยหลังจากใช้ skill นี้การโจมตีปกติครั้งต่อไปภายใน 3 วิติดคี100%เนี่ย skill มัน combo กันหมดนี่3 skill เนี่ยโหกดไปคีแหลกลาน ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าพึ่ง item เยอะ late game late game เลย ยกเว้นเกมนำ item มาเร็วก็จะอาจจะได้เล่นไวหน่อย แล้วก็มาถึงสุดท้าย สุดท้ายนี่คือสกิลแบบโคตรโคตรโคตรดีอ่ะผมว่านะ แม่งเป็นแบบ ultimate ที่แบบ stun และใช้ดีมาก คือยิงไปแม่งยิ่งไกลใช่ไหม ยิ่งไกลจากเป้าหมายปลายทางที่โดนเท่าไหร่อ่ะแม่งก็จะยิ่ง stun นานขึ้นเท่านั้น เนี่ย น้อยสุดคือ 1 วิ มากสุดคือ 3.5 วิ ก็ขึ้นอยู่กับระยะทาง แล้วก็มันไม่โดน creep ด้วยนี่คือประเด็นเลย ยิงทะลุไปเลย ซึ่งคร่าวๆก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเป็นไอเทมนะ เดี๋ยวผมเปิดในส่วนของไอเทมในเซตที่ผมเล่นนะ ผมเลือกใช้ rune จะเป็น Rampage 10 Spirit 10 แล้วก็ Dragon Claw 10 Rampage นี่ก็คือ rune เพิ่มความเสียหาย Critical แล้วก็ Spirit ก็วิ่งเร็วกับตีเร็ว แล้วก็ Dragon Claw เจาะเกราะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราใช้ Rampage ตัวนี้มันจะ ตีเบาในช่วงแรกแล้วก็ตีช้านิดนึง ถ้าเทียบกับใส่ Awake กับหรือ Rage อะไรอย่างเงี้ย Rage มันก็จะ cri ชัวร์กว่า แล้วก็อาจจะได้ damage ต้นๆ ช่วงต้นที่มันดีกว่า เพราะว่ามัน cri ถึงแม้มันจะไม่มี base damage เลย มันก็ยังอาจจะแรงกว่าช่วงแรก ทีนี้เดี๋ยว ดูในส่วนของไอเทมนะ ไอเทมรองเท้าเนี่ยผมเลือกที่จะใช้เป็น War Boots ทำไมถึงใช้เป็น War Boots เพราะว่ามันเพิ่มความเร็วการโจมตีช่วงแรกก็จะช่วยเน้นความไว อันนี้เป็นบอกก่อนนะ อันนี้คือในส่วนของที่เขาเล่นที่ผมเอามาเล่นในส่วนของเขาเรียกว่า Carry ยืนเลนในส่วนของตัว Laville ที่เอาไปยืนเลนแล้วกันอ่ะซึ่งเซตมันจะค่อนข้างที่จะเหมือนกัน War Boots เนี่ย ถ้าเราเล่น War Boots แล้วมันเล่นไม่ได้ มันเล่นไม่ได้คืออะไรก็คือแบบเหมือนแบบโดน stun โดนอะไรเยอะกด skill 2กะจังหวะดีก็แล้วอะไรก็แล้วมันยังเล่นไม่ได้ ตรงนี้ก็ เราก็เปลี่ยนมาเป็น Gilded Greaves ก็เป็นรองเท้ากัน CC ก็โอเค ก็น่าจะพอเล่นได้มากขึ้น ทีนี้ก็ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 2 เนี่ย output มาเลย Crescenti ก็คือ ได้โอกาส critical เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ความเร็วเคลื่อนที่ฮะแล้วก็ได้ความแรง cri 50%ถ้าบวกกับ Rune Rampage ที่ผมใช้อีกก็แรงชิบหายดีกว่า ใช้คำว่าแรงชิบหาย แล้วก็ชิ้นถัดไปครับ Ifrit Claw นี่ ทีเด็ดของ Ifrit Claw อยู่ที่ Passive นะ เมื่อโดนโจมตีปกติโดน เมื่อโจมตีปกติโดนเป้าหมาย จะโจมตีเร็วขึ้น 10%เป็นเวลา 2 วิ ซึ่งมัน stack 5 ครั้ง แล้วตัวนี้มันยิงรัวนะ แม่งก็จะยิงรัวและเร็วมาก และไอเทมอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นถัดไปเนี่ยก็เป็นไอเทมที่ต้องบอกเลยว่าจำเป็นสำหรับตัวนี้มากๆ เพราะว่าทำมันเป็นไอเทมที่ทำให้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกง เดี๋ยวรอดูในคลิปได้เลย เป็น Bow of Slaughter ก็คือดูดเลือด 10%เนี่ย ซึ่งไอทุกชิ้นที่ผมออกมา 3 ชิ้นแรกนี่ก็บวก cri แต่ที่เด็ดของตัวนี้ก็คือ skill พิเศษที่จะขึ้นมาอยู่ตรงที่แทน Mark of Frost เนี่ยก็คือมันจะดูดเลือดเพิ่มขึ้น 90% เป็นเวลา 3 วิระยะไกลเท่านั้นนะที่ใช้อันนี้ได้ ซึ่งแม่งโคตรโกงเพราะตัวนี้แม่งยิงโคตรรัว คือดูดแบบปื้อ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 จะมีตัวเหลือ 2 ตัวที่ดูดเลือดโกงๆเลยคือตัวนี้ แล้วก็คาเฟนี่เนี่ยสองตัวเนี่ยที่ถ้าใช้ไอเทมชิ้นเนี้ยคือคุ้มดูดแรง แล้วก็ไปที่ชิ้นถัดไปชิ้นเนี้ยเนี่ยผมคิดว่ามันแล้วแต่สถานการณ์พอสมควรนะ อย่างถ้าเกมไหนเจอแบบพวกออกกันเราออกหนาๆเนี่ย เกราะหนาๆเราก็ออกมุรามาสะมาเพราะว่ามุรามาสะมันบวกเจาะเกราะ 45% ยิ่งเขาเกราะหนามันก็ยิ่งแรง แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็น standard เลยนะ ก็คือเป็นเกราะเกิด แต่ถ้าสมมุติโดนกดหนักๆโดนพวกตัวเวทล้วงเนี่ย ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า Laville มันจะแพ้พวกซิล พวกดาซี่อะไรที่มันแบบฉีดแรงๆอะไรเงี้ย Laville มันค่อนข้างจะแพ้ตัวที่แบบ burst damage เขาได้แบบตายปั้งปั้งปั้งอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนเป็นไอเทมแล้วแต่สถานการณ์ก็เปลี่ยนเป็นไอเทมป้องกันไป อาจจะเป็นเนี่ยเจอเวทกับออกทรอยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเซตไอเทมที่มันเป็นของป่านะ ของป่าเนี่ยก็คล้ายๆกัน แต่ว่าผมเลือกที่จะออกเป็น ชิ้นแรกก็คือออกเป็น Firestorm Bow ซึ่งเราจะขึ้นเป็น Stormy Bow ก่อนชิ้นเล็กใช่ไหมเสร็จแล้วผมจะขึ้นเป็นไอ้นี่เป็น War Boots แต่ บางคนเขาก็ขึ้น War Boots ก่อนแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันยิงฝีป่าเบาใช่ไหมแล้วก็ถ้าออกอันนี้มามันช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะแล้วมันได้ EXP มากขึ้นไงผมก็เลยเอาอันนี้มาก่อนแล้วก็ค่อยออกเป็น War Boots ซึ่งมันอาจจะช้ากว่ากันหรือไงผมก็ยังไม่เคยลองสักที เดี๋ยวว่าจะลองดู เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวผมอาจจะอัปเดตในคลิปถัดๆไปที่ผมได้เล่นตัวนี้อีก แล้วก็เป็น เคฟเซนติครับเคฟเซนติก็เหมือนอย่างเมื่อกี้ที่บอกแหละ ก็คือได้โอกาส cri เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ความเสียหาย cri แรงขึ้น 50%แต่ชิ้นนี้ถ้าเราเล่นป่าก็คือ ออกมาก็ค่อนข้างที่จะมีความคุ้ม ทีนี้ก็คือ Slick Sting Slick Sting เนี่ย 35%ความเร็วโจมตีก็คือเร็ว แล้วก็บวก 25%อัตรา critical ก็ cri บ่อยขึ้น แต่ที่เด็ดเลยคือ 7%ความเร็วเคลื่อนที่เราวิ่งไขได้ดีมากขึ้น ตามติดติดได้ แล้วก็หลังจาก skill ติดตัวนะ หลังจากติด cri จะต้านทานสถานะเพิ่มขึ้น 35%เป็นเวลา 2 วิ ซึ่งมันจะมาทดแทนในส่วนของ Gilded Glaive ได้พอสมควรเลย แล้วก็ชิ้นถัดไปเนี่ยก็เป็น Bow of Slaughter แต่ถ้าเราโดนกดใช่ไหม ให้เราโดนกดหนักๆ เราอาจจะออก Bow of Slaughter มาก่อน Slick Sting แต่ถ้ารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบหรือรู้สึกว่ายิงไม่เข้าจริงๆก็เอา Bow of Slaughter มาไว้ตรงนี้ใช่ไหมมาออก Bow of Slaughter ก่อนแล้วชิ้น 4 ก็เปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นมุราหรือดาบหรือเป็นเฟนเนทูสก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ แต่ชิ้นสุดท้ายก็คือปิดก็เป็นก่อเกิดเหมือนกันหรือใช้ก่อเกิดใช้เคียวอะไรแบบ cooldown แม่งหมดแล้วก็อาจจะเป็นไอเทมกัน หรือไม่ก็ออกมาทั้งมุรามาสะแล้วก็ในส่วนของเฟเนทูสเลย ซึ่งทั้งหมดมันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มาในส่วนของพลังแฝงกันดีกว่า พลังแฝงเนี่ย พลังแฝงนี่มันผมว่ามันแล้วแต่คนถนัดนะ แต่สไตล์ผมคือจะเน้นแบบใครยืนนานเนี่ย ถ้าเขาเล่นกันเนี่ย สังเกตว่ามันเป็น patch ใหม่ เขาก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ถ้าตาไหนมันเจอตัวที่แบบโดดใส่เราแรงๆอย่างคลิกแน็กเงี้ย เราอาจจะเลือกมาเป็น Sacred Protection หรือว่าเป็นโล่เนี่ย เอามาเราจะได้ไม่แบบตุ้มตุ้มตุ้มปุ๊บหายเลยก็ยังมีโล่รับหน่อยหนึ่งเราอาจจะพอแบบกด 52 ปุ๊บรับ damage ได้ Bow of Slaughter ยิงสวนไปก็ยังพอไหวอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นตายเกิดช่วงแรกผมก็จะได้เล่นช็อตเสียวๆบ้างเนี้ยแล้วก็เป็น Mark of Frost แต่ผมว่าใช้ Recovery นี่ก็คุ้มอยู่นะ เหมือนแบบจังหวะแบบเราดูดเลือดเงี้ยโอ้โหแบบกดปุ๊บเด้งขึ้นมาแล้ว cooldown มาประมาณ 50 วิเนี่ยใช้ได้บ่อยก็โอเคอยู่ผมว่าแต่ผมเลือก Mark Frost เพราะแบบส่วนใหญ่ถ้าเลือก Laville ปุ๊บจะเจอไอ้แบบพวกคลิกแน็กเนี่ยผมได้เอาไว้กดสวนบางทีมัน peak fight ได้ก็โอเค แล้วก็อันถัดไปก็เป็น Gunslinger นะก็บวกพลังโจมตีนั่นแหละ แล้วก็ตายเกิด Endless Cycle แล้วก็มาแผงล่างเนี่ยแผงล่างเนี่ยบางคนอาจจะไปเล่นในสายของเวด้าก็ได้แต่ผมจะเล่นสายล็อกเฮมล็อกเฮมผมก็จะใช้เนี่ยแหละ Devour เอามาเวลาเรา kill ได้ assist ได้อย่างเงี้ยปุ๊บมันก็เด้งเลือดเด้ง mana เราก็ได้เล่นต่อยาวขึ้นอีกตายยาก เพราะว่าเราได้ยืนยิงเรื่อยๆ และอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นในส่วนของ Deadly Claw ก็บวก damage อีกแหละ มันโอเคผมว่าอันเนี้ยพลังแฝงเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้ fix อะไรมากนะ ให้เราปรับตามแบบเหมือนแบบสไตล์การเล่นของเรา แล้วก็ตามสถานการณ์ของเกมด้วย พยายามเซตไว้สัก 2-3 เซตอย่างเงี้ยแต่ตัวผมเล่นเซตนี้เซตเดียว ทั้งหมดก็ประมาณนี้พลังแฝงก็ลองเปลี่ยนกันเอาดูแล้วกันครับ เอาตามความเหมาะสมนะ ตามความชอบของเรา สไตล์การเล่นเนี่ยมันแล้วแต่เราจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay เลยดีกว่า
รอดก็แย่แล้ว
Get ready. Minions will be deployed
รอดก็แย่แล้ว
Prepare to engage.
ถ้าผมเล่น ปวดหัวเนี่ย
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
ผมจบ เลน carry ได้ไปเล่นเลน carry น่าได้ทำคาเฟนี่อยู่นะ แต่ damage ไม่มีว่ะ เฮ้ยเข้าแดงมาเลยเหรอวะสุดยอดว่ะ รวบใจพวกนายแม่งได้
All me.
เดี๋ยวตายทั้งคู่
Does this hurt more?
เดี๋ยวลากให้ด้วยว่ะ
Been defeated.
เฮ้ยไม่คาเฟนี่ไปโผล่บนว่ะ
The lights will show me the way. Double the pain!
An enemy has been defeated.
ผมไม่ได้ไปรับกลางนะเว้ย รับไม่ทัน
All me!
เลือดไม่พอเล่นด้วยว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
I'm the best! Double the pain! Bored. Anyone I can talk to? All me!
An enemy has been defeated. Double kill!
Meet your mate.
อ้าว
Does this hurt more?
เหี้ย
An enemy has been
แล้วพวกมี XQ พวกกรออะไรพวกไม่ต้องให้ผมมาก็ได้นะเอาจริงอะ คีร่ามันอยู่ไหนวะ คีร่าเข้าหลังพวก
Retreat! Retreat! Hey! Stop running around!
An ally has been defeated.
ต้องให้เวลาผมฟาร์มหน่อยนะ ผม เล่น carry ฟาร์ม
All me!
ได้เล่นสลับกันก็ได้
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ช่วยผมด้วยพวก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตันนะตันนะได้หมดหมดตี้หมดตี้
Ultimate.
จริง
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
อย่างเอา เฮ้ยฝาเขาขึ้นมา
Retreat!
ฝาเขาเพิ่งขึ้นมา ไม่มี เฮ้ยโอ้ออกออกออก อย่าคาเฟนี่แรงรู้ไม่ต้องโชว์หรอกเก็บ
Boring. Isn't there anyone I can talk to?
โอ้โหเอ้ยอย่าค้างพวกขอร้อง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ผมไม่มีเลือดเล่นเลยว่ะถอยเถอะพวก เฮ้ยเลนกลางพวก
An ally has been defeated.
Single me out at your own risk.
เฮ้ยใจเย็นดิพวกโอ้โหผมเดินมาฟาร์มพวกก็เอาอย่างเดียวเลย
All me!
Shut down.
ถอยเถอะจริง
Middle lane.
เฮ้ยพวกช่วยด้วยช่วย
Best!
โอ้
You have been defeated.
ไม่น่าเลย
An ally has been defeated.
ผมหิวเอง
All me! Retreat! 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 At Milgar I can sleep till 3 in the afternoon.
รอดเหรอ
Defeated an
เลือดเหลือแค่นั้นโหโคตรกล้าเอาป้อมเลยวะ ยอมใจนาย
ally has been defeated.
จริง
An enemy has been defeated.
ของมังกรแล้ว ผมเริ่มแรงแล้วครับ
At Milgar I can sleep till 3 in the afternoon.
นี่ไม่ขยับเหรอเนี่ยเอา object แบบ
Your
นี่ผมต้องทำยังไงถึงจะถูกใจคุณ ไม่มีคลิปอ่ะ
Retreat! Retreat! At Mill does this hurt more?
Enemy ultimate.
เฮ้ยโป้ใจเย็นเพื่อน เริ่มแจกอะ
Retreat! Stop running around!
พวกเอาดิ
I'm the best! Retreat! Please. Pay attention to Slayer Lane. Keep an eye on the tower. Does this hurt more?
เฮ้ยพวก ทำอะไรไม่ทันนะ
Single me out at your own risk.
โอ้ ตายช้า ไม่มีอันตีด้วย
Pay attention to Dragon Lane.
ได้บนได้บน
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นนะ ตัวไหน ไปมา
Retreat!
พอที่ยัง
Your tower has been destroyed.
The light
You have defeated an enemy.
เฮ้ยขอบัฟแดงก็ไม่ให้เว้ย ใจแม่งชั่วมาก
Enemy ultimate.
เฮ้ยไม่ตายวะ
ก็
Ultimate.
อย่าไปซีเรียสและจริงจัง
Enemy onslaught.
เออ
ใจดีอยู่ไม่ได้แบบ
คาเฟนี่หล่อยว่ะ
ใจเย็นนะ
Your tower has been destroyed.
กับสไตล์การเล่นของแต่ละ นะฉันเป็น
Your team has destroyed a tower.
แปลก เนี่ยเป็นตัวครับ มาที่ตรงนี้นะครับ
I'm the best!
เจอ
I believe
แน่จริงมา ก็ลองเกม มาแต้มดีอยู่ดี
Does this hurt more?
อ่ะ น่าจะดีนะครับสำหรับ very slow เนี่ยนะว่า
All me! Keep an eye on Abyssal Dragon.
ฉันเดินช้าและฉันผิดเชีย แต่ก็ส่วนหนึ่งนะจริงๆถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเกมเร็วไม่แปลกใจเลยที่คุณจะ คือ เมื่อก่อนผมเคยเล่นเกมเร็ว แล้วก็มาเจอคนเดินช้านะ
An enemy has been defeated. Shut down.
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยเออนั่นแหละพวกจบแตก ดันเลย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  ขอมังกรแป๊บ
Has been defeated. Hey, stop running around!
ก็ ขอบคุณนะครับ very slow ที่ เข้ามาจ่ายคะแนนให้ผม แค่นี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราอาจจะคิดว่าเราเดินช้าจริงๆนะผมไม่ได้มองว่ามันเป็นการ
Retreat!
ใส่เราหรือว่าด่าเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยเจออะไรรุนแรงกว่านี้ใน ไทยนะเพราะผมมีคนใส่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนาะ
อุ้ยโอ้โห หิวเลยหิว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 โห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 
เรียก
Your team has destroyed a tower.
ปัญญาบางอย่าง กำลังจะสอนนะครับ
เรียบร้อยจบเกมเพื่อนจบจบต้องจบ
Your tower has
ไม่จบก็ไม่เป็นไรไม่จบ <laughs> บ้า
Your team has destroyed a tower.
มีนตีมีนตีถอยถอยคลิปหมดคลิปหมดถอย
Retreat! Double the pain! Attack!
Stop running around! Look out! Retreat! Keep an eye on Slayer! Retreat! Clear minions in Slayer lane!
I can talk to?
Retreat!
An ally has been defeated.
Retreat!
An ally has been
ได้หมดได้หมดอย่างเงี้ยได้หมดผมได้หมดผมได้หมดบอกเลยบอกเลยผมได้หมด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  ผมได้หมด
been destroyed. Quad kill.
Quad kill
An enemy has been defeated. Aced.
คิดไปไม่ทันว่ะพวก ต้อง dark ก่อนว่ะ
The light will show me the way.
น่าจะเห็นอีก10 วิเขาเกิดแล้วมันดันไม่ทันพวก มาช่วยกันเอา dark เอาอะไรรอเล่นพร้อมกันทีเดียวง่ายกว่า เดี๋ยวหาว่าฟาร์มไม่สนใจเลยอีก
An ally has been defeated.
Time to meet your
An enemy has been defeated.
แตกครับแตก
Ultimate.
คีร่าอยู่ไหนวะ ผมหลั่นคีร่าเฮ้ยคีร่าตาย อย่างนี้อย่างนี้เจ็บอย่างนี้บอกเลยว่าเจ็บ
Does this hurt more?
The great dragon has been summoned.
เรียบจบใช่เรียบจบต้องเรียบจบ
Your team has destroyed a tower.
อยู่ฟอร์มผมจบแล้วผมจบแล้วโอเค ครับ
Victory!
บึ้มบึ้มคือลือ ต้อง MVP ดีวะ quad kill แล้วไม่ MVP ได้ไงวะ โอ้โห โอ้ย